One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีเมถุนวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมถุน ประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 นะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้ว มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อที่ไลน์จิ๊บนะจ๊ะ45ได้เลยนะคะ นัดหมายดูดวงกันล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ จะได้รับคำทำนายไปเลย จะได้รวดเร็วขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูดวงให้กับคนโสดก่อน ค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับราศีเมถุนมาดูดวงสำหรับคนโสดแบบมีคนคุยนะ คนโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกอย่างนี้ค่ะว่า คนโสดที่มีคนคุยแล้วความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ อิสระต่อกัน คุยกับใครอยู่นะ เราโสดแต่เรามีคนคุยความสัมพันธ์เป็นแบบให้อิสระต่อกันมากๆเพราะว่าได้ปฏิเสธกันไปแล้ว <laughs> เอ้าซะอย่างนั้นคุยกันไม่รู้มาคุยกันนานแค่ไหนนะแต่ว่าในเดือนกันยายนมีโอกาสบอกเลิกกันสูงคุยกันอยู่ดีๆแล้วก็บอกเลิกเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันจะไปด้วยกันมากกว่านี้มันจะต้อง เหมือนปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่างอีกหลายอย่างก็ทำอย่างนี้สิถ้ายังอยากไปต่อก็ต้องอย่างนั้นสิคุณก็ต้องแก้เรื่องนี้สิถ้ายังอยากไปต่อมันอารมณ์แบบนี้นะมันก็เลยกลายเป็นว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบอกเลิกแล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นแบบ ก่อน The Death มักจะเป็น The Fool The Fool คือไม่สนใจซึ่งกันและกันอยากจะทำอะไรก็เชิญก็ไม่สนใจเธอแล้วอะไรประมาณนี้ส่วนมันจะกลายเป็น The Death จริงๆคือไม่คุยกันจริงๆหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงแต่ว่าแปลกมากเลยตรงที่หลังจากที่บอกเลิกไปแล้วเนี่ยนะกลายเป็นว่ารู้สึกยินดี <laughs> รู้สึกมีความสุขรู้สึกกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะไม่ได้อยากจะยุหรอกนะ สำหรับคนคุยมีโอกาสบอกเลิกนะคะแล้วก็ในบางคนในบางคู่พอบอกเลิกไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วนะในการคุยกันเนี้ยพอได้รู้สึกว่าปฏิเสธกันไปแล้วจะไม่คบกันจะไม่ต้องคุยกันแล้วอะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกที่ไม่ต้องยกที่ไม่ต้องคุยกับคนนี้อีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะหรือในบางคนที่คุยกันอยู่อะถูกปฏิเสธเสร็จแล้วอะปลายเดือนก็อาจจะมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีอาจจะกลับมาคืนดีกันก็เป็นไปได้ด้วยซึ่งราศีเมถุนเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบแต่แน่นอนค่ะจะต้องมีการบอกเลิกกันไม่คุยกัน คุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่มันคุยกันอยู่แล้วมันรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วขอไม่คุยได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็คือจะไม่ไปต่ออารมณ์ประมาณนี้ไม่ขยับนะไม่ขยับเพิ่มความสัมพันธ์แล้วนะอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของคนที่โสดสนิทบ้างนะคะว่า ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างในราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณยังไม่เจอใครใหม่หรือถ้าเจอคุณจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุยกันมันความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเลยคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยหรือไม่เขาก็ดูเด็ดขาดเกินไป ดูแบบมีเรื่องที่ไม่ยอมจนเกินไป มีเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยยอมเลยรู้สึกเหมือนอึดอัดเวลาคุยแล้วรู้สึกอึดอัดหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะราศีเมถุนคือรู้สึกไม่อยากยอมคนนี้รู้สึกอึดอัดกับคนนี้รู้สึกว่าคุยไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยรู้สึกว่าเป็นโสดดีกว่าในช่วงนี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักใครเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนจะรู้สึกว่าคุยไปก็อย่างนั้นนะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเลยอะไม่ได้ดีกว่าคนที่เคยคุยมาก่อนๆหรือว่าเจอคนที่ดีเลยในช่วงเดือนกันยายนนะคะสรุปว่าคนที่โสดสนิทในช่วงเดือนกันยายนเจอใครก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าขัดแย้งกันแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะยอมเขาเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยอมเราอารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในเดือนกันยายนเนี่ยสำหรับราศีเมถุนที่เป็นโสดเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะถ้าไม่ใช่คนที่เกิดในวันอาทิตย์อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรืออาจจะเป็นคนที่มีลูกติดหรืออาจจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานอาชีพทุกสิ่งอย่างเหมือนเราตกถังข้าวสารน่ะเหมือนอุ๊ยมีครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วสบายจังเลยหิ้วกระเป๋าเข้าไปก็สบายแล้วอะไรแบบเนี้ย เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นแบบนี้คือดีนั่นแหละแต่ว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอย่างที่บอกนะอ่ะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดมากเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะคิดมากคิดวนๆรู้สึกว่าตัวเองถูกทำร้ายตลอดเวลาหรือมีเรื่องเสียใจแล้วก็จำเรื่องนี้ตลอดเวลาหรือเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีอาชีพที่ค่อนข้างอิสระอาจจะเป็นศิลปินอาจจะเป็นคนที่ทำงานกลางคืนอาจจะเป็นศิลปะหรือเป็นฟรีแลนซ์ได้หมดเลยเพราะว่าเขาเป็น The Fool นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชอบที่จะเที่ยวเขาชอบที่จะทำนู่นทำนี่แล้วเขายังดูไม่ค่อยจริงจังในความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักซะด้วยสิเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นแบบนี้แต่ว่าเวลาคุยแล้วเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าความคิดบางอย่างเขาก็ดีนะก็โอเคนะสิ่งที่ดีของเขาก็คือ มีพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วก็มันก็น่าจะนำพาความสำเร็จ หรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้อารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะแล้วก็จำเรื่องต่างๆที่เจ็บช้ำเอาไว้ประมาณนี้นะคะนี่คือลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นที่อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนค่ะ สำหรับราศีเมถุนที่เป็นโสดนะมาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีเมถุนที่เป็นโสดควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วคุณยังโปรยเสน่ห์ไปได้อยู่เรื่อยๆนะราศีเมถุน คุณอย่าเพิ่งหยุดโปรยเสน่ห์ถ้าคุณยังเป็นคนโสด แล้วก็รอดูผลงานของคุณให้ดีๆล่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีคนที่มาสนใจคุณเยอะมากนะ แล้วมันก็ยังจะสานต่อไปได้อีกยาวไกล เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองในเรื่องของความรักในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นราศีเมถุนสามารถที่จะโปรยเสน่ห์ไปได้เรื่อยๆไพ่บอกแบบนี้นะคะ มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะค่ะในช่วงนี้ และให้คุณรอดูผลงานของคุณนะ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะในเดือนกันยายน เดี๋ยวคุณก็จะเจอความรักที่ดีๆเองนะคะไพ่บอกแบบนี้นะคะ สำหรับราศีเมถุนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 เป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนนะ ความสัมพันธ์กับคนรักในเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งนะ ช่วงแรกๆของเดือนกันยายนนะ มันจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกเหมือนกับคนรักมีบางสิ่งบางอย่างอะที่ปกปิดปิดบังอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นราศีเมถุนปิดบังอยู่เอง หรือคู่ของคุณรู้สึกเหมือนปิดบังอะไรบางอย่าง มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการที่โปรยเสน่ห์ซึ่งกันและกันอยู่ ยังมีการหยอดกัน ยังมีการบริหารเสน่ห์ซึ่งกันและกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าไพ่บทสรุปดีค่ะ เป็นไพ่ Judgment Judgment มันแปลว่าเหมือนกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็แถมมี The Sun คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด คือความรักมันสวยงาม แล้วก็คุณอาจจะโฟกัสไปที่ลูกๆ หรือคุณอาจจะโฟกัสไปที่ความสนุกสนานความสุขแบบเด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของราศีเมถุนในเดือนกันยายนสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยภาพรวมถือว่าเป็นความรักที่มีความสุขมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมีความสนุก สถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นในช่วงหลังกลางเดือนไปนะ ช่วงแรกๆจนถึงกลางเดือนอาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนคนรักมีอะไรปิดบังประมาณนี้นะคะ มันก็เลยอึดอัดเพราะไม่ได้พูดกันตรงๆนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของความรู้สึก ลึกๆบ้างนะคะ มาดูว่าความรู้สึกของคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีเมถุนเองก็ได้นะคะไพ่บอกแบบนี้ว่า คู่ของคุณรู้สึกว่าเหมือนกับมีเรื่องบางเรื่องที่จดจำมีเรื่องที่เสียใจจดจำเอาไว้ รู้สึกเหมือนตัวเองอกหัก ผิดหวังเกี่ยวกับความรัก รู้สึกอยากถอยกลับมารักตัวเอง เพราะว่ามันมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกันมากๆในเรื่องของเหตุผล แต่จริงๆเราไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าคู่ของคุณนะราศีเมถุน คู่ของคุณราศีเมถุนเนี่ยเขายังอยากไปต่อ เขายังอยากที่จะคบต่อคุยต่อ เห็นไหมเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะดูแย่นิดนึง เหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกัน เหมือนเขาถอยกลับมารักตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาอกหักผิดหวัง เขามีเรื่องที่ไม่ดีจะต้องจำเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อย่างไรก็ตามเขายังอยากไปกับคุณต่อ อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขานะ มาดูในส่วนของความรู้สึกของราศีเมถุนเองบ้างนะคะ ว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ ราศีเมถุนเองในช่วงเดือนกันยายนนะรู้สึกหงุดหงิดบ่อย แล้วก็แสดงออกด้วยการไม่สนใจก็ได้หงุดหงิดราศีเมถุนหงุดหงิดแล้วก็ไม่สนใจงั้นก็ไม่สนใจแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เป็นแบบรอดูราศีเมถุนเองเนี่ยรอดูว่าอีกฝ่ายจะทำยังไงแต่สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมสุดท้ายอยากง้อเขาเองค่ะจัดง้อใหญ่ให้เขาเองเฉยเลยเอาสิ เรื่องบทสรุปนะเรื่องที่มันมีปัญหามันเป็นเรื่องสามถ้วยสามถ้วยมันคือบุคคลอื่นที่ทำให้เรามีปัญหาหรือการปาร์ตี้สังสรรค์ทำให้เกิดปัญหาการ พบปะบุคคลต่างๆที่เป็นกลุ่มอาจจะเป็นการไปเที่ยวที่มากเกินไปหรือการที่ไปเจอใครบางคนแล้วมันดูมีปัญหาอะไรประมาณนี้ พ่อสื่อแม่ชักเป็นปัญหา มีใครแนะนำใครให้ใครหรือเปล่ามีปัญหาแบบนี้นะคะสามถ้วยอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันมีปัญหาก็คือ ราศีเมถุนเองรู้สึกว่าการสังสรรค์มันมีปัญหาการพบเจอใครบางคนมันมีปัญหาจังเลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าราศีเมถุนค่อนข้างหงุดหงิดนะ เกี่ยวกับงานสังสรรค์หรือว่าการพบปะเจอใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทำให้ราศีเมถุนหงุดหงิดแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจแต่สุดท้ายค่ะ ราศีเมถุนจัดง้อใหญ่ให้เองง้อเขาเองอ่ะ เฉยเองง้อเองนักเลงพอประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่รู้สึกเสียใจมากๆในเดือนนี้เพราะมันเป็นสำหรับทิ่มแทงหัวใจเลยนะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่อย่างไรก็ตามคุณยังคิดถึงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้คุณคิดถึงมากคิดถึงความรักครั้งนี้มาก คุณยังต้องสู้ต่อไปเพื่อให้ได้ความรักครั้งนี้คืนมานะคะเพราะจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากในตอนนี้แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่แหละค่ะก็ขอบคุณมากๆทุกราศีเลยนะที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณมากค่ะ